สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผู้ขี้ฮ้ายเว้าบ่เก่งมาอีกแล้วเด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ สองเก๋อเพิ่นสิพากันไปหาเผิ้งเดือน 5 ข้าภาคกลางก็ว่าเดือนเมษา แต่คนอีสานเขาว่าแต่เดือน 5 น้ำมิ้มแซ่บแล้วเด้อ มาหาเบิ่งมิ้มก่อน เพิ่นว่าสองเก๋อเพิ่นสิพากันไปเลาะเรื่อยๆ สิพาไปเลาะเบิ่งฮังมิ้ม แล้วก็เอาฮังมิ้มมาไว้กิน น้ำมิ้มเดือน 5 นี่สุดยอดอีหลี ไผก็อยากได้ ไผก็อยากกิน ได้กินแล้วมันแซ่บอีหลีเด้ ทั้งหวานทั้งหอม พี่น้องเอ้ย ของแท้ของแซ่บอีหลี ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ผู้ใดเบิ่งมาฮอดนี่แล้วก็ได้ อย่าลืม ผู้พากย์ก็สิพากย์ไปเรื่อยๆ หากมีคลิปวิดีโอใดใหม่ๆ มาก็สิบรรยายให้ฟังไปเรื่อยๆ น้ำมิ้มเดือน 5 นี่แซ่บอีหลี เว้ามาแล้วก็ยังอยากกินลองเบิ่งอยู่ แต่ผู้พากย์น่ะกินบ่ได้เด้ พิษพยาธิ บ่กล้ากิน ย้านแฮง ไผเอาให้กินก็ยังย้าน ได้ซื้อน้ำมิ้มนำร้านเซเว่นจั่งสิกินได้ บ่น้ำเซเว่นก็กินบ่ได้น้ำมิ้ม โอ้ย เกิดมาหมดชาติเพิ่นว่า ก็เลยว่าหมดบุญแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ